จับควงอีกจับหมกตัวมันน่ะพายขวาพายขวาพายขวาอย่างเดียว
ขวาอ๋อขวาทางนี้
ขวามึงแหม โอ้ยหนอมึงบ่หูจักขวาจักซ้ายทีเดียวนี่
เกรด4.5ไม่เกรด4นะ
ยาวไพ่ขัดน้ำเออไปบัดนี้ไพ่ใส่ไป ดึงดึงเอาหากู ไพ่ใส่ไพ่ใส่อย่างเดียวใส่ใส่อย่างเดียวใส่แห้ง
มาไม่รอใครเลย
มึงเดี๋ยวขวาลงอย่างเอาแต่ใส่เออ
มาแบบดูดันไม่
เออเออให้หัวเรือมันหันไปตรงๆ เออ พอพอมันนี่เออใส่ขวาใส่ขวา
ปล่อยมันไหลก็ได้ลูก
ขวาหน่อยขวาสองครั้งหนึ่งเอออีก
ปล่อยมันไหลก็ได้ลูก
เออไปบัดนี้ไปปล่อยให้เรือมันไหลไปพ่อ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปใส่ไปใส่
แมนยูเจอแมนยูแล้วเว้ย
มึงโมโหใจใส่ยกขวาทีเดียวนี่
7-0นะเว้ย
เออ
7-0 แล้ว
ขวามันขวาขวาเออไปใส่หัวเขาหาบ้านขวาแห้งขวาแห้งขวาแห้ง กูเจอไม่พายเขาสนอมึงเนาะหัวแห้งๆไม่รู้เรื่องนี่ฟาดได้เพิ่นนี่ ความโดดหนีแหละเดี๋ยวกูบอกไว้ก่อนเลย
สาลาย สาลาย
บ่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวดอก หิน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  หินหิน ไพ่ใส่ไพ่ใส่
ซ้ายซ้ายซ้าย
เออใส่เออใส่
ซ้าย
เออบันขวาเออทางลำตรงๆขวาเออ
ขวา
ขวาอีกขวาแห้งเออขวา อีกเออให้มองไอ้น้องตัวเบรกเบรก
ขวา
เออเออ
เดี๋ยว
โอ้ยแม่กู ลำบากเหลือเกิน ตามนะครับ เอาถูกเอา
มีน้ำวนพ่อน้ำวน
ดูนะช่างลำบาก
อืม
พ่อน้ำวน
เอาวัวมึง
เหรอ
พ่อน้ำวนสองอัน
ครับ น้ำมันชน
โอ้ยตรงนี้ลึก
แต่ละมึงย้ำมึงหอดกะกะสั่นลำ
ตรงนี้ลึกมากขอถึง
มันมีรูตัวดุนนี่ มีรูครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับรู เรือมีรูนะครับ
เออลงเดินเอา
เรือมีรู
บ้านคน
นะครับนี่ เออเหอ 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 เออเหอเออเหอเออเหอ
มันไม่โดนพี่มาร์กนะ
อังเหยียดขาให้ตรงนี้ก็ได้ลูก
ขาหักให้เขาอยู่มึง เงินไหล โอ้ โอ้
พี่ระวังมือเด้อ มันจะชนหิน ข้างหน้านะครับระวังนะครับ เตรียมรับนะครับ ดูข้างหน้าเป็นหลักนะพี่ก็ไปล่องไหน
รถไปตามรอย
มันร้อนมันร้อนให้น้ำนักมวยก่อน
ป๋า น้ำที่เข้าเรือ
มันจะเข้าตรงไหนลูกดูนี่มันมีรูข้างหน้าเห็นไหมเนี่ย มันมีรูให้น้ำออกอยู่ ไปทีละคันไปทีละคัน
เรืออาคุณน้ำเยอะมาก
มันหนักไงลูก
นี่ก็ไม่คือยากขนาดนี้อีกมาเป็นงานมา
ซ้ายซ้ายเออซ้าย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  ขวาขวาขวาหัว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 ดี ประคองหัวไว้ให้มันตรงไว้ ดีดี ดี ดี ดีดี ดีตรงให้หัวเรือตรงไว้
มีผม
ดี ดี ดีดี ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายออกซ้ายออกซ้าย แล้วก็ขวานะระวังจะชนต้นไม้ ขวาขวาเยอะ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 ลูกขวาเยอะ ดีดีเยี่ยมเยี่ยม โอ้พายเรือเจ็บคอมเลยพ่อ โอ้โหอ้วนเจ๋งเจ๋งอ้วน ขวาเยอะขวาเยอะ ขวาเยอะเอียงเอียงตัวด้วยนี่พ่อรู้สูตรแล้วต้องเอียงตัวด้วย ซ้ายซ้ายสิลูก
เดี๋ยว
อ้าว สวยเลยเรา
ไม่
อย่าไม่ไปดันจังท่าน ฟาดหัว อังกอ
ความ
อังกอ
อันตรายวะ
อ่างฟังพ่อเวลาเรือคว่ำให้ถีบตัวออกมาไกลๆนะลูก เรือมันจะฟาดเราเรือจะคว่ำทับเรา
โอ้ยนี่เอาถือไพ่ไปพุ่นถือไพ่ไปพุ่น ถูกแก้บัวไป
อย่าไม่ไปดันขอบมันสั่นมันนี่แท่งอกแต่ของได้มาก ไฟหัวมันต่ำเลย
นี่ก็ไม้ดีกว่า เรือโอ้ไง
ป๋าจัดการเถอะ
รอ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 ฮะ
จัดการเถอะ
เร็ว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 ตายเลย ไม่ให้ฉันตอนนี้ฉันจะทันเหรอ ไง
โอ้ยชน
นะ
หนูเอาเท้าลอยน้ำ
โอ้ยเกือบ
รู้จักไหมสุภาษิตมือไม่พายเอาเท้าลอยน้ำ
จะไปลอยทำไมลูกเดี๋ยวตีนก็บาด
โอเค เดี๋ยวขึ้นไปตอนนี้ก็ได้ อืมก็ได้
โอ้โห ยอดไหม
ที่เขาซึ้งมากเลยที่แสดง
เอา ได้แล้ว
นี่ควายป่า
เอาลูก ถ้าเจอแบบนี้เอามาให้พ่อเด้อ
อือฮึ
ช้าๆขวาขวา ขวาลูกเออดันขวาไว้ ไม่พายก็ดันงั้นก็ได้
สุดท้ายค่ะ อ้าวหนี หนาวมากเลยตอนเนี้ย
ฮะ
หนาวมาก
ชักเดี๋ยวพ่อร้อน ไปล่องไหนดีซ้ายหรือขวาเมื่อกี้เขาไปขวานะ
ซ้ายสิ โอ้ต้องไปขวา ซ้ายสิ
ให้พ่อไหม เออดันไว้ให้มันไปซ้ายให้ได้ลูก ดีดี ดีเออมันจะไปชนฝั่ง ดี เออ เยี่ยม น้ำแรงไหมพ่อดีกว่าไหม น้ำแรงพ่อเอง
ตาเห็นใช่ไหมว่าอะไรด้านนั้น
ฮะ
ตาเห็นใช่ไหมหนูไม่บังใช่ไหม
อะไรนะ
ตาเห็นใช่ไหมหนูไม่บังใช่ไหม
เห็น
หาฝาพยายามพายเข้าฝั่งแล้ว น้ำสูง
เตรียมรับ
ไม้พ่อไม้
เออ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  ดี ดีมาก อย่าเอียงตามเรือจำไว้โอ้โห โอ้ โห ยูฮู โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ ฮะ
ขวาซ้ายขวา
ลบก่อนลบก่อน พักก่อน โอ้โหเกือบคว่ำ ฮะ เกือบคว่ำเกือบคว่ำ
ไปจอดหาดทรายไปจอดหาดทราย
เกือบคว่ำเกือบคว่ำ เดี๋ยวรอดูคณะนั้นก่อน
รีบไปดีนะ
อย่าเอียงอย่าเอียงอย่าเอียงอังอย่าโดดแบบนั้นลูกเอียงไปทางหนึ่ง
ป่ารีบไปเถอะ
เรือจะคว่ำเออดีลูกดี
มันจะชน ต้องตะโกน ตะโกนหนูพูดธรรมดาให้ป่าฟังไม่ได้ใช่ไหม หนูกลัว ไปฟังก่อน
อะไรเดี๋ยว จะโดดเรือกระโดดเลย
อย่าโดดลูกถ้าเอียงทางขวาเราต้องเอียงพยายามเอียงตัวมาทางซ้ายลูกมันจะได้ไม่คว่ำ
มันเป็นสัญชาตญาณ
ถูกต้องครับ
เอาคุณร้องไห้เหรอ พวกป่าไม่ฟังป่าคนใจแก่พวกพี่อะ มันจะชนแล้ว
อ๋อ อ๋อไม่ชนหรอกลูกดูอยู่
ถ้าหนูไม่เรียกป่ามันก็คงชนไหม
เหรอเอา พ่อก็ห่วงหมดทุกคนแหละลูก
อ๋อยังว่าเขาล่องแกงมาย่านนี่ ไปเรื่อยๆเรา อย่าไปกลัว
เอาไป ต่อ
น้อยใจแล้วน้อยใจ
น้อยใจแล้ว
หายใจ
น้อยใจน้อยใจ
ไม่ร้องหรอกลูกไม่ร้องหรอก
ลอง
เนี่ยมันบ่เป็นแนวเลยลูก เอา หนูพายไหมลูก
ตอนหลังยกขาออกไปแล้ว ปาก
พายไหมพายไหม
ไม่ น้ำมันแรง ตรงมากมากเลย
พ่อก็ห่วงพี่เขาด้วยลูกพ่อก็ห่วงทุกคนนะลูก
เฮ้ยแต่ข้างหน้าเราจะชนแล้วอ่ะ
พ่อเห็นอยู่
ผมก็ต้องห่วงตัวเองก่อนไหมพวกพี่ก็อยู่ไกลอยู่
ครับเพราะว่าพี่เขาจะคว่ำไงเมื่อกี้เนี่ย
เราชนเราก็จะคว่ำเหมือนกันนั่นแหละ
โอเค มา
น้ำแรง
ฮะ
ไปนี้ไปทางนี้
ครับ ดูตรงไหนตื้นตรงไหนบางบอก
แรงมาก ไปทางนี้ไปทางนี้เลย
อืม ฮะ
ด้านล่างไม่ได้ถึงนะ
ฮะ
หนักกว่าหนูนะ ที่สุดท้าย ไม่ต้องไปเร็ว โอ้ย
เอามือขึ้นลูกเอามือขึ้น อย่าไปจับขอบ มันจะกระแทกหิน เออ เอาลูกอ่ะนิ่งแล้วเอา
ไม่มีใครตามเรามา
ฮะ
ไม่มีใครตามเรามาเลย
ไม่มีเราอยู่ท้ายแล้วลูก พี่บีอยู่หน้าสุดเลยลูก
ไม่ต้องพายไปแล้วปล่อยให้มันไหลไป
โอเค
ก็พอ
ครับ
เอาพายไปฝั่งนี้ โอเคพอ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 
เอาบังคับเลย
ไม่น้ำแดงข้างหน้า จริงนะ ร้อนทางข้างหน้า
ครับครับครับ นิ่งๆยันไว้ยันไว้ยันไว้ ยันไว้ลูก ยันไว้ลูกเออ ฮะ
รถทางนี้มาตามที่เขา
ครับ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 
ขวาไม่ต้องพายขวา พายแต่ซ้ายไม่ต้องให้มันเลี้ยวหนูกลัว